สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้ห่างหายกัน มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ อัพ patch ใหญ่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็น patch ที่ ค่อนข้างใหญ่ฮะรับมาพร้อมกับกิจกรรมตรุษจีน มีกงล้อก็มันสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะฮะ patch นี้ฮะ ก็เป็น patch ที่ผมคิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะได้จิตดีๆ แล้วก็วางแผนในเรื่องของการ ปรับ ตัวเปลี่ยนจิต ก็เยอะฮะ patch นี้ค่อนข้างที่จะ มีอะไรให้ทำเยอะ มีกิจกรรมกงล้อเอามาหมุนเพื่อที่ทำได้เหรียญมาอยู่ในกิจกรรมตรุษจีนด้วย ก็เยอะฮะ ก็เดี๋ยวไว้จะอธิบายในหลายๆเรื่อง แต่วันนี้ครับ มารีวิวจิตนี้ฮะ ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของของจิตส้มที่ได้รับการ ก็ เพิ่งใส่เลยแล้วก็ปลดปลูกเลยนะฮะ ก็มาอยู่ในกิจกรรมที่เราเอาเหรียญไปแลกแล้วก็ได้กล่องมาแล้วก็ สามารถแลกส้มได้เลยครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาส้มตัวไหน ก็อย่างตัวนี้ครับผมเลือกมาครับ หน้าตาก็จะแปลกประหลาดนะครับเนี่ยฮะมันเป็น ร่างจระเข้ครับ <coughs> ร่างจระเข้เป็นอะไร อ่าท้าความนี้ก่อนครับว่า skill ร้อยห้าสิบเนี่ย วิธีการใช้หรือว่า <coughs> จะอัพขั้นของมันเนี่ย นอกจากจะมีจิตแดงแล้วก็ยังมีจิตส้มนะฮะ เนี่ยฮะก็คือจระเข้นี่แหละก็คือ ร่างของ skill ร้อยห้าสิบแต่เป็นส้ม แล้วดีไหม อ่า ถ้าตัวละครใครเนี่ยแน่นๆอยู่แล้วเนี่ยก็ ผมคิดว่าก็ค่อนข้างดีเลยฮะไม่ก็ได้ damage แต่แต่เรื่องของ status อะไรอื่นเนี่ยก็อาจจะต้องหาจาก support หรือว่าหาจาก จุดอื่นนะฮะ <coughs> ยกตัวอย่างตัวนี้ฮะ จิต ซอโลซูรัส ซอโลซูคัสนะฮะหรือผมเรียกจระเข้แล้วกันเรียกยาก ก็จะเป็นของ skill เนี่ยฮะ water dragon นะฮะ ก็จะเป็น skill ทวนร้อยห้าสิบนะฮะ ก็ดูฮะดู status ก็จะนิดเดียวฮะสามสี่ห้าแถว แต่ถามว่าเล่นได้ไหม อ่าเท้าความนี้ก่อน ด้วยความที่มัน damage skill อ่า ผมยกตัวอย่างอย่าง skill อาวุธหนัก นะฮะ แค่พื้นฐาน skill มันเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบสามพันแล้วครับ ถ้าอัพขั้นเดี๋ยวผมดูว่าอัพขั้น ดู Water Dragon อัพหนึ่งขั้นนะฮะ ก็ เนี่ยระยะยิงหก พลังเนี่ยฮะบวกไปอีกพันหนึ่งก็จะเป็นสามพันแปดร้อยหกสิบห้า ถามว่าแรงไหม ก็เกือบเกือบกับ skill ที่ปลูกสามสามสามแล้วครับ ก็ แค่มีจิตเฉยๆนี่ก็แรงแล้วฮะ เพราะว่า เวลามันมันมันอัพหนึ่งขั้นพลังเนี่ย มันมันบวกเข้ามาเยอะพอมันบวกเข้ามาเยอะเนี่ย damage ที่รีดได้จากการ กดจิตส้มเฉยๆเนี่ย ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเยอะมากครับ ยิ่งเป็นตัวที่มีเปล่งเป็นจอมยุทธเนี่ยก็ <coughs> ผมว่าใช้คำว่าได้เปรียบเลยครับ เพราะว่า damage มันมันค่อนข้างที่จะสูงมากครับ ก็เนี่ยเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยฮะจิตจระเข้เนี่ย บวกไปหนึ่งขั้นฮะ ก็ จากเดิม สองพันหก สองพันแปด ก็จะเป็น สามพันแปด เนี่ย ก็แค่กดเฉยๆก็แรงแล้วฮะ แล้วก็ เนี่ยแต่ข้อเสียมันมีอย่างหนึ่งนะครับมันเวลามันมันจะ combo นานหน่อยเพราะว่า cooldown มัน หนึ่งจุดสาม ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควร ก็ นี่ฮะ water dragon เอ ที อาร์ ครับ ฟัน สามสิบ เซียน ยี่สิบห้า ยังไม่มี status นะฮะ แต่ถ้าบวก เข้าไปเนี่ย มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะฮะ เนี่ย มันจะมันบางทีมันก็จะปิดเงื่อนไขในตรง ขั้นสามอ่ะ ก็รวบรวมเสร็จนี่ก็จะไปดูตรงนี้ฮะ โลหะแกร่งบริสุทธิ์ก็ไปดูตรงรวบรวมนะฮะ โลหะแกร่งบริสุทธิ์นี่ฮะ ผมก็ขาดแกร่งเจ้าเนี่ย ถามว่าถ้าอัพเต็มแล้วบวกอะไรไหมเนี่ย ก็ สำหรับผมผมมองว่าไม่มีจิตส้มก็เล่นได้นี่ดีกว่า เพราะเวลาเนี่ยฮะบวกสิบหกบวกไปอีกสองร้อยแปดสิบ ประมาณสามร้อยฮะ เท่ากับว่าถ้าจิตนี้เนี่ยอัพเต็มเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ สี่พันสองร้อย ก็แรงขึ้นมาเยอะไหมนิดนึงฮะ แต่ถ้าถามว่า <coughs> ต้องไปเต็มไหมก็ไปเต็มก็ได้ แต่ถามว่าบางคนว่าไม่เต็มได้ไหมก็เต็มไม่เต็มก็ได้อะเพราะว่า เออมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่จิตแท้ มันเป็นมันเป็นส้มเทียมของ skill เวลาอัพให้เต็มแล้วเนี่ย มันก็ไม่สุด แต่ถามว่าเล่นได้ไหมแรงอยู่แล้วฮะ มันก็ ก็ไปได้ฮะ ก็ผมจะ test damage ให้ดูนะฮะ <coughs> นะฮะ ห้าหมื่นแต่จริงๆ skill จะแรงกว่านี้นะเพราะว่า อ่า ด้วยความที่เนี่ย มันเป็นอาวุธร้อยห้าสิบอ่า damage เวลาโจมตีหุ่นเนี่ย มันมันลบไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <coughs> ถ้าตีค่ากลับนะฮะ มันก็อยู่ราวๆห้าหมื่นเจ็ดนะฮะ ถ้าเทียบกับ ตัดวงเดือน อ่ะ เดี๋ยวผมเอาตัดวงเดือนมาใส่ก่อน ถ้าเทียบกับตัดวงเดือนไหนแรง เนี่ย สามหมื่นแปด ถ้าเป็นจระเข้ จระเข้เฉยนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ห้าหมื่นฮะ เปล่ง ก็ เยอะฮะ แปดหมื่นถึงแสนนะฮะ เปล่ง เนี่ยฮะ ก็เก้าหมื่นแปดหมื่นแสนนี่แหละฮะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ คิดว่า เออ ขี้เกียจ อัพส้มนะฮะ แล้วก็อยาก รี damage ที่แรงขึ้นนะฮะ ผมว่า หาเหรียญทองแล้วก็อัพเป็นจิตส้มก็ได้ ก็แรงนะ ใช้ได้อยู่ ก็ยังไปได้ฮะ นี่ฮะ เก้าหมื่น อ่า อันนี้สุ่มละ สุ่มเบา มันก็สุ่มเปล่งสุ่มนิดนึงนะฮะ ผมลองกดข้างดูแรงไหม ถ้ากดคลั่ง ก็ ระยะก็อยู่ประมาณ ความแรงนะก็หกหมื่นห้าจนถึงเกือบแสนนะฮะ <coughs> ก็สรุปก็คืออ่าใครที่ไม่มีแดงนะฮะอยากเล่นส้มก็เนี่ยฮะ เลือกได้ครับ กล่องนี้ โอเคขอบคุณครับ